ทำความรู้จักเก๋ไก๋สไลเดอร์จากยูทูบเบอร์สาวคนดัง สู่นางเอกน้องใหม่แห่งช่อง สาม เก๋ไก๋สไลเดอร์ เธอมีชื่อจริงว่าณัฐธิชา นามวงศ์ชื่อเล่นเก๋ เกิดเมื่อวันที่ ห้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ด้านการศึกษา เธอจบระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนฤทธิยวรรณาลัย และศึกษาต่อภาควิชาโฆษณา คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ผลงานก่อนเข้าวงการ เธอเริ่มเข้าสู่เส้นทางของการเป็นยูทูบเบอร์ในช่วงศึกษาอยู่ชั้นปีที่สอง และเริ่มจากการ cover เพลงลงในช่อง YouTube ของเธอ ต่อมาก็เริ่มผลิตคอนเทนต์ในสไตล์ของตัวเอง ซึ่งเป็นแนวขำๆ สนุกสนานเฮฮา ร่วมกับอดีตแฟนหนุ่มสไป เอส พี ดี ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากแฟนๆ เป็นจำนวนมาก จนมีผู้ติดตามมากถึง สิบหกจุดหก ล้านคนเลยทีเดียวครับ และนอกจากการเป็นยูทูบเบอร์ เก๋ไก๋ เธอยังมีผลงานทางด้านการแสดงอีกด้วย เริ่มจากได้ร่วมแสดงซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่นซีซั่นสาม โดยรับบทเป็นจ๋า จากนั้นก็มีผลงานอื่นๆตามมา ไม่ว่าจะเป็นมิวสิกวิดีโอเพลง หรือภาพยนตร์เรื่องรุ่นพี่ บั้งไฟสไลเดอร์ รับบทเป็นโม และซีรีส์อย่างยูปรินซีรีส์ตอนเท็ดดี้ รับบทเป็นพิกเลต และผลงานละครซิทคอมเรื่องหกฉากครับจาน และล่าสุดกับผลงานละครที่กำลังจะลงจอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างเรื่องก็รักมันปักใจ รับบทเป็นผักบุ้ง คู่กับพระเอกหนุ่มกองทัพพีคนั่นเองครับ สำหรับเรื่องของหัวใจนั้น เธอก็ได้ปิดฉากความรัก เจ็ด ปี กับอดีตแฟนหนุ่มยูทูบเบอร์อย่างสไป เอส พี ดี แต่ทั้งคู่ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และสามารถทำงานร่วมกันได้เหมือนเดิม ซึ่งต่อมาก็ได้มีข่าวว่าหนุ่มแน็กชาลี นักแสดงหนุ่มสุดติดได้ตามจีบเธอ โดยทั้งแน็กชาลีและเก๋ไก๋ก็เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่หลายคนนั้นแอบเชียร์ จนเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนุ่มแน็กชาลีก็ได้ออกมาประกาศกลางไลฟ์สดส่วนตัว เมื่อมีแฟนๆ ถามถึงสถานะกับสาวเก๋ไก๋ โดยเจ้าตัวก็ได้ตอบชัดเจนแบบไม่มีกักว่า ถึงเราจะไม่ได้ตกลงสถานะอะไรกัน แต่สำหรับผมก็คือไม่โสดแล้วครับ แถมหลังจากที่เปิดตัวทั้งคู่ก็มีโมเมนต์น่ารักออกมา ให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ งานนี้เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆฟินหนัก แต่แล้วล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆถึงกับงง เพราะจู่ๆทั้งสองก็ได้ออกมาประกาศจบความสัมพันธ์กันไปเป็นที่เรียบร้อย ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาให้กำลังใจกับทั้งสองกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับ